มาพบกับ Love Story ค่ะ ช่วงนี้นะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าผู้หญิงที่เก่งและประสบความสำเร็จควรจะทำตัวอย่างไรกับการออกเดท ประการแรก อย่าขอชายหนุ่มออกเดทไม่ได้เลยนะคะ สาวๆ หลายคนคิดว่าหนุ่มๆ ไม่กล้าเข้ามาจีบ เพราะคุณสวยรวยเก่งและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน พวกเธอก็เลยต้องเป็นฝ่ายเข้าหาชายหนุ่มซะเอง แต่อย่าลืมนะคะ ว่าจริงๆ แล้วคุณก็เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็เป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่ง และโดยธรรมชาติแล้ว ผู้ชายชอบเป็นฝ่ายไล่ตามค่ะ ดังนั้นในระยะยาว ถ้าคุณต้องการให้เขาเห็นคุณค่าของคุณ คุณก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาได้ออกแรงในการไขว่คว้าคุณค่ะ สอง อย่าพูดถึงความสำเร็จและเงินทอง ในช่วง สาม เดือนแรกของการออกเดท ไม่ต้องไปบอกเขานะคะว่าคุณรวยขนาดไหน หรือมีเงินในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเขาถามคุณว่าทำงานอะไร ก็ให้ตอบแค่แบบคร่าวๆ ไม่ต้องลงรายละเอียดว่าคุณประสบความสำเร็จขนาดไหน และถ้าทางบ้านของคุณรวยมากๆ อันนี้ก็ไม่ต้องพูดค่ะ ที่ต้องทำเช่นนี้ เพราะคุณต้องการคนที่ชอบและสนใจคุณโดยเนื้อแท้จริงๆ คุณคงไม่อยากจะคบกับคนที่สนใจคุณเพราะเงินทอง ชื่อเสียง หรือความสำเร็จหรอกจริงไหมคะ สาม อย่าออกเงินค่าอาหาร ในช่วงแรกๆของการออกเดท นอกจากให้เขาเป็นฝ่ายชวนแล้ว คุณยังต้องให้เขาได้เลี้ยงอาหารหรือเครื่องดื่มคุณด้วยค่ะ คุณอาจจะมีรายได้หรือมีเงินมากกว่าเขา แต่ชายหนุ่มจะรู้สึกดีที่ได้มีโอกาสดูแลคนที่เขาชอบและสนใจ ที่สำคัญนะคะ เขาจะรู้สึกว่าได้ออกแรงในการสร้างความประทับใจเพื่อไขว่คว้าคุณมาครอบครองค่ะ สี่ อย่าให้ของขวัญ ในช่วง สาม เดือนแรกของการออกเดท คุณไม่จำเป็นต้องให้อะไรกับเขาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของขวัญราคาถูกหรือของขวัญราคาแพง อย่าลืมนะคะ ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องเปิดโอกาสให้เขาออกแรงในการเอาชนะใจคุณ และคุณก็อยากให้เขาสนใจในตัวคุณจริงๆ ไม่ใช่ข้าวของที่คุณมอบให้ ดังนั้นสำหรับช่วงนี้แค่ช่วงเวลาดีๆที่คุณสองคนได้ใช้ร่วมกัน ก็คือสุดยอดของขวัญจากคุณแล้วล่ะค่ะ และข้อห้า อย่าป่าวประกาศเรื่องของคุณกับเขา ผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงมักจะเป็นที่สนใจและรู้จักคนมาก ถ้าคุณเล่าให้คนฟังไปทั่วว่าคุณกำลังเริ่มคบกับเขาและชอบเขามากแค่ไหน เรื่องที่คุณพูดอาจจะไปเข้าหูของเขาได้ อย่าลืมนะคะ ว่าช่วงแรกของการออกเดท เป็นช่วงที่เขาควรจะออกแรงในการเอาชนะใจคุณ ถ้าเขารู้ซะแล้วว่าคุณคลั่งไคล้เขาขนาดไหน ความสนใจที่เขามีในตัวคุณก็อาจจะลดลงได้ แต่ถ้าอึดอัดอยากจะพูดให้ใครฟัง ขอให้เล่าให้คนที่คุณสนิทจริงๆฟังจะดีกว่าค่ะ ปิดท้ายกันด้วยคำถามจากทางบ้านนะคะคำถามของเราวันนี้ อยากจะแก้แค้นแฟนเก่าจะทำยังไงดีคะพี่นีน่าตอบเลยนะคะ วิธีแก้แค้นแฟนเก่าที่ดีที่สุดก็คือจงมีความสุขกับชีวิตของคุณค่ะ ไม่ว่าจะสุขแบบโสดๆหรือว่ามีความสุขกับชายหนุ่มคนใหม่ทำอย่างนี้เนี่ยนะคะ จะทำให้แฟนเก่าของคุณเห็นเลยว่า ไม่มีเขาคุณก็มีความสุขได้เลิกกันแล้วก็ให้แล้วกันไปเถอะนะคะ ก้าวไปข้างหน้าแล้วก็มีความสุขกับชีวิตของเราดีกว่าค่ะ